สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนทฤษฎีบททวินามนะคะ ทฤษฎีบททวินามนะคะ สูตรทฤษฎีบททวินามแบบกระจายนะคะ มีอยู่ว่า a บวก b ยกกำลัง n เท่ากับ n เลือก 0 คูณ a ยกกำลัง n บวก n เลือก 1 คูณ a ยกกำลัง n ลบ 1 คูณ b บวก n เลือก 2 คูณ a ยกกำลัง n ลบ 2 คูณ b ยกกำลัง 2 บวกไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง n เลือก r คูณ a ยกกำลัง n ลบ r คูณ b ยกกำลัง r บวกไปเรื่อยๆ จนถึง n เลือก n ลบ 1 คูณ a คูณ b ยกกำลัง n ลบ 1 บวก n เลือก n คูณ b ยกกำลัง n ค่ะ และสูตรทฤษฎีบททวินามแบบพจน์ทั่วไปนะคะ มีอยู่ว่า t r บวก 1 เท่ากับ n เลือก r คูณ a ยกกำลัง n ลบ r คูณ b ยกกำลัง r ค่ะ
ค่ะตัวอย่างข้อที่1นะคะจะแสดงการกระจายของ x ลบ 2y ทั้งหมดยกกำลัง 5 ค่ะ วิธีทำจะได้ว่า 5 เลือก 0 คูณ x ยกกำลัง 5 บวก 5 เลือก 1 คูณ x กำลัง 4 คูณลบ 2y บวก 5 เลือก 2 คูณ x กำลัง 3 คูณลบ 2y ทั้งหมดยกกำลัง 2 บวก 5 เลือก 3 คูณ x กำลัง 2 คูณลบ 2y ทั้งหมดยกกำลัง 3 บวก 5 เลือก 4 คูณ x คูณลบ 2y ทั้งหมดยกกำลัง 4 บวก 5 เลือก 5 คูณลบ 2y ทั้งหมดยกกำลัง 5 5 เลือก 0 จะตัดได้ 1 ค่ะ 5 เลือก 1 จะตัดได้ 5 5 เลือก 2 จะตัดได้ 10 5 เลือก 3 จะได้ 10 ค่ะ 5 เลือก 4 จะได้ 5 และ 5 เลือก 5 ได้ 1 ค่ะ คำตอบของเราจะได้ว่า x ยกกำลัง 5 ลบ 10 คูณ x กำลัง 4 คูณ y บวก 40 คูณ x กำลัง 3 คูณ y กำลัง 2 ลบ 80 คูณ x กำลัง 2 คูณ y กำลัง 3 บวก 80 คูณ x คูณ y กำลัง 4 ลบ 32y คูณลบ 32 คูณ y ยกกำลัง 5 ค่ะ นี่คือคำตอบข้อที่ 1 ค่ะ
ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 2 ให้หาสัมประสิทธิ์ของ x ยกกำลังสองจากการกระจาย 3x บวก 2 ยกกำลัง 5 นะคะ จากโจทย์นะคะเราจะใช้สูตร TR บวก 1 เท่ากับ n เลือก r คูณ a ยกกำลัง n ลบ r คูณ b ยกกำลัง r นะคะ เราก็จะได้ว่า n ของเราเท่ากับ 5 นะคะ และ r ของเราจะติดไว้ก่อนนะคะ และ a เท่ากับ 3x ทั้งหมดยกกำลัง 5 ลบ r นะคะ และ b ของเราจะเท่ากับ 2 ยกกำลัง r นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะแยกตัวแปรกับตัวเลขออกจากกันนะคะ เราก็จะได้ว่า 5 ทั้งหมดเลือก r นะคะ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 5 ลบ r นะคะ และ x ทั้งหมดยกกำลัง 5 ลบ r นะคะ และสุดท้าย 2 ยกกำลัง r นะคะ ต่อไปเราจะแยกคิด r นะคะ โดยที่จะนำยกกำลังของตัวแปรมาคิด เราก็จะได้ว่า x ทั้งหมดยกกำลัง 5 ลบ r เท่ากับ 2x นะคะ และขั้นตอนต่อไปเราจะนำเลขยกกำลังมาเท่ากัน จะได้ว่า 5 ลบ r เท่ากับ 2 และ r ของเราคือ 3 นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะได้ว่า 5 เลือก 3 คูณ 3 ยกกำลัง 2 คูณ x ยกกำลัง 2 คูณ 2 ยกกำลัง 3 คำตอบของเราก็คือ 720 x กำลัง 2 นะคะ เราก็จะสรุปได้ว่า สัมประสิทธิ์ของ x กำลัง 2 คือ 720 นะคะ
ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างข้อที่ 3 เขียนแสดงการกระจายของ 2x บวก 3y ทั้งหมดยกกำลัง 5 วิธีทำนะคะ 5 เลือก 0 คูณ 2x ทั้งหมดยกกำลัง 5 บวก 5 เลือก 1 คูณ 2x ทั้งหมดยกกำลัง 4 คูณ 3y บวก 5 เลือก 2 คูณ 2x ทั้งหมดยกกำลัง 3 คูณ 3y ทั้งหมดยกกำลัง 2 บวก 5 เลือก 3 คูณ 2x ทั้งหมดยกกำลัง 2 คูณ 3y ทั้งหมดยกกำลัง 3 บวก 5 เลือก 4 คูณ 2x คูณ 3y ทั้งหมดยกกำลัง 4 บวก 5 เลือก 5 คูณ 3y ทั้งหมดยกกำลัง 5 ซึ่งตรงนี้นะคะ เราสามารถตัดได้ค่ะ เรานะคะก็จะทำการตัด เราก็จะได้ว่า 32x กำลัง 5 บวก 240x กำลัง 4y บวก 720x กำลัง 3 y กำลัง 2 บวก 1080x กำลัง 2 y กำลัง 3 บวก 810x y กำลัง 4 บวก 243 y กำลัง 5 อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของตัวอย่างข้อที่ 3 นะคะ
ตัวอย่างข้อที่ 4 ให้หาสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง 9 y กำลัง 14 จากการกระจาย x กำลัง 3 ลบ 3y กำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลัง 10 จากสูตร tr บวก 1 เท่ากับ n เลือก r คูณ a กำลัง n ลบ r คูณ b กำลัง r โจทย์ให้ n เท่ากับ 10 a เท่ากับ x กำลัง 3 b เท่ากับลบ 3y กำลัง 2 นำมาแทนในสูตรเท่ากับ 10 เลือก r คูณ x ยกกำลัง 3 คูณ 10 ลบ r คูณลบ 3y กำลัง 2 ยกกำลัง r จะได้ 10 เลือก r คูณ x กำลัง 30 ลบ 3r คูณลบ 3 ยกกำลัง r คูณ y กำลัง 2r เราจะหา r นะคะ เราจะนำตัวแปรจากโจทย์ มาหา r ค่ะ จะได้ x เท่ากับ 30 ลบ 3r เท่ากับ x กำลัง 9 นำยกกำลังมาเท่ากับค่ะ 30 ลบ 3r เท่ากับ 9 r เท่ากับ 7 นำ r มาแทนลงในสมการจะได้ 10 เลือก 7 คูณ x กำลัง 30 ลบ 3 คูณ 7 คูณลบ 3 กำลัง 7 คูณ y กำลัง 2 คูณ 7 จะเท่ากับ 10 เลือก 7 คูณกับลบ 3 ยกกำลัง 7 คูณกับ x กำลัง 9 คูณ y กำลัง 14 จะเท่ากับลบ262 2ลบ262,440 x กำลัง 9 y กำลัง 14 สรุปได้ว่า สัมประสิทธิ์ของ x กำลัง 9 y กำลัง 14 คือ ลบ 262,440 ค่ะ
ตัวอย่างที่ 5 นะคะ ให้หาสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง 7 จากการกระจาย 2x ลบ3กำลัง 10 นะคะ จากโจทย์จะใช้สูตร tr บวก 1 เท่ากับ n เลือก r คูณ a กำลัง n ลบ r b กำลัง r นะคะ จะได้ว่า 10 เลือก r คูณ 2x กำลัง 10 ลบ r คูณลบ 3กำลัง r นะคะ เท่ากับ 10 เลือก r คูณ 2กำลัง 10 ลบ r คูณ x คูณลบ 3กำลัง r คูณ x กำลัง 10 ลบ r จะได้ 10 ลบ r เท่ากับ 7 r เท่ากับ 3 นะคะ สัมประสิทธิ์ของ x กำลัง 7 คือ 10 เลือก 3 คูณ 2กำลัง 7 คูณลบ3กำลัง 3 นะคะ เท่ากับ 10 แฟก หาร 3 แฟกคูณ 7 แฟก คูณ 2กำลัง 7 คูณลบ3กำลัง 3 นะคะ เท่ากับ 10 คูณ 9 คูณ 8 คูณ 128 คูณลบ 27 หารด้วย 3 คูณ 2 เท่ากับลบ 414,720 ดังนั้น สัมประสิทธิ์ ของ x กำลัง 7 เท่ากับลบ 414,720 นะคะ